สวัสดี ชาวสระบุรี Society ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เช่นเคย เรามีกิจกรรมดีๆ ของชาวสระบุรีมาฝาก ตามคอนเซปต์รายการสระบุรี Society อย่างแน่นอน ก็เพราะว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่โรงเรียนวัดนาร่อง จังหวัดสระบุรี ซึ่งก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนเพียง 35 คน และบุคลากรเพียง 2 คน ที่เกริ่นมาอย่างนี้ เพราะน้องๆโรงเรียนนี้เขาโชคดี ที่ทางครอบครัวศาสตร์เสาเงิน ที่นำโดยผู้บริหารหนุ่มไฟแรง อย่างคุณเบิร์ตอาสาพาเพื่อนๆ พี่ๆที่นับถือมาร่วมมอบโอกาสดีๆให้กับน้องๆ โรงเรียนวัดนาร่อง ด้วยการนำอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียน และขนมมากมาย รวมไปถึงของเล่นให้น้องๆ ได้รู้สึกมีความสุขล้นกันในวันนี้ และนอกจากนี้ทางทีมงานของคุณเบิร์ตยังนำบะหมี่โฮมเมดมาเลี้ยงน้องๆ และคุณครูในครั้งนี้ ที่บอกได้เลยว่าฟินสุดๆ และมีความสุขกันไปทุกคนเลยครับ
ก็อยากจะคืนกำไรให้สู่สังคมนะครับ ก็อยากจะให้เด็กที่ด้อยโอกาสนะครับ ได้รับในสิ่งที่เขาไม่มีนะครับ แล้วก็พี่ชายผมนะครับ ก็ คิดว่าเฮ้ยเราควรจะแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจให้กับเด็กที่ยากไร้ดีไหมเราก็เกิดโครงการขึ้นมานะครับเริ่มแรกก็คิดว่าจะทำเล็กไม่ได้ทำใหญ่โตนะครับ แต่ว่าพอสอบถามมาทางโรงเรียนแล้วนะครับ ก็ยังขาดเครื่องกีฬานะครับ วัสดุการเรียนการสอน ก็เลยรวบรวม เพื่อนฝูงนะครับ ที่รู้จักกันร่วมทำบุญครั้งนี้ครับ
คือเราเองก็มีเจตนาที่ว่าอยากจะช่วยเหลือให้ถึงมือน้องๆที่รู้สึกว่า ยากไร้แล้วก็ไม่มีกำลังจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมตรงนี้ที่จะให้ เขาเรียกว่ารับตอบเขาเรียกว่าปันน้ำใจกลับไปสู่น้องๆถึงมือจริงๆก็เลยอยากจะให้เป็นโรงเรียนนี้ อย่างที่ข้อมูลทาง เบิร์ดบอกทางผมมา
แบ่ง เอื้อเฟื้อนะครับน้ำจิตน้ำใจให้กับน้องๆที่เขา ยากไร้นะครับให้เขาได้มีโอกาสทางการศึกษาให้เขาได้มีโอกาสทาง กิจกรรมนะครับก็เช่นลูกบอลนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากร้าน Street Soccer นะครับท่านจากท่านสจนะครับปอนะครับแล้วก็จะมี พี่เจมส์นะครับจาก Cover เจมส์นะครับก็มอบ ไม้แบดมินตันนะครับก็จะมีของอีกมากมายนะครับที่เรามาบริจาคในวันนี้นะครับ
มองว่าสิ่งของเนี่ยเป็นสิ่ง อาจจะเป็นแบบนอกกายนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เขารับรู้ได้ว่าเรามีกำลังใจให้เขาเรามองเขาเราเฝ้ามองเขาในอนาคตว่า ในบรรดาพวกพี่ๆที่เอาของมาให้วันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อย่างหนึ่งแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เขารู้สึกว่า ให้เขามีกำลังใจ ในการเรียนรู้ในการใฝ่รู้ในสิ่งต่างๆที่สามารถออกไปสู่สังคมได้ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับ
สวัสดีนะคะ โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนวัดนาล่องค่ะ มีบุคลากรตอนนี้2 คน แต่อีกในไม่ช้าไม่กี่วันเนี้ย เขาก็จะไปบรรจุเป็นผู้อำนวยการ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือบุคลากรแค่1 คนเท่านั้นนะคะ นักเรียนตอนนี้มีทั้งหมด 28 คน แต่ของเรามีศูนย์เด็กเล็กของอบต.หนองโนเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เป็นเด็กตั้งแต่2 ขวบครึ่งนะคะ จนถึง4 ขวบ นะคะ ก็จะมีเด็กเล็กเนี่ยของศูนย์เด็กเล็กเนี่ย16 คน นะคะณตอนนี้ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นะคะ เพราะว่าเด็ก มีอยู่แค่28 คนเท่านั้น ค่ะกิจกรรมของโรงเรียนเราที่เด่นๆตอนนี้ ที่เห็นชัดก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายในเรื่องของฮูลาฮูปแล้วก็อนาคตก็กะว่าจะมีการเรียนที่ ตอนนี้คุณครูก็ได้ไปอบรมมาเรื่องของ BBL เรียกว่าเรียนแบบ Brain Based Learning นะคะเด็กจะต้องมีการเล่นมีการแสดงออกนะคะมีการออกเหมือนออกกำลังกายก่อนเรียนนะคะให้เด็กมีความสุขมีสนุกก่อน แล้วก็ถึงเข้าเรียนเด็กจะได้มีสมาธิในการเรียนที่ดีขึ้น นะคะเป็น โครงการก็น่าจะมีมาแต่เดิมแล้วแหละแต่ว่า เหมือนกับมาฟื้นใหม่นะคะให้เด็กเรียนด้วยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะในเรื่องของการเป็นการช่วยเหลือเด็กที่ณตรงเนี้ยเด็กตรงเนี้ยเป็นเด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ขาดแคลนนะคะผู้ปกครองก็ไม่ค่อยมีนะคะ มีผู้มาสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นสมุดดินสอหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็นับว่าเป็นส่งผลบุญนะคะของคนที่ให้เรานะคะเด็กจะไม่ค่อยมีนะคะฐานะก็จะยากจนเพราะผู้ปกครองจะทำงานแล้วก็ทิ้งเด็กส่วนใหญ่ให้กับ ปู่ย่าตายายนะคะผู้ปกครองก็จะไปทำงานไกลบ้างหรือพ่อแม่เลิกกันหย่าร้างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเด็กที่ขาดแคลนนะคะบางวันบางเช้าก็จะไม่มีอาหารไม่ได้ทานอาหารมาผู้ปกครองก็ส่งมาโรงเรียนนะคะทานมั่งไม่ทานมั่ง เมื่อก่อนเราก็จะมีงบประมาณในเรื่องของอาหารกลางวันให้มีนมให้ดื่มมีอะไรแต่ณตอนนี้งบประมาณโรงเรียนก็จะน้อยลง นะคะก็คือในเรื่องของรายหัวเรา เด็กลดลงอะไรเงินมันก็น้อยลง เราก็จะ ไม่มีในส่วนตรงนั้นถ้ามีผู้จิตศรัทธาอย่างเนี่ยตอนเนี้ยนะคะณตรงเนี้ยที่มาให้เรา มีอาหารมีนมมีอะไรมาให้มีอุปกรณ์การเรียนมาให้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ทำให้เด็ก ได้รับในส่วนที่ขาดตรงนี้ไปนะคะก็จะส่งผลบุญไปสู่ผู้นำมาให้ด้วยค่ะก็ทางเรียนก็ขอขอบคุณ ที่ท่านได้กรุณามีน้ำใจนะตรงนี้นะคะที่นำในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนอาหารนะคะมาสนับสนุน นะคะเติมเต็มให้เด็กตรงนี้นะคะที่เด็กได้ขาดแคลนเติมเต็มให้เขา นะคะ มีในสิ่งที่เขาขาดเพิ่มขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางครอบครัวศาสตร์เสาเงิน และเพื่อนๆที่มาร่วมมอบสิ่งดีๆ ให้กับน้องๆโรงเรียนวัดนาร่องในครั้งนี้ด้วยนะครับ และวันนี้เรามาทิ้งท้ายกันกับกิจกรรมสุดจี๊ดของน้องๆวัดนาร่อง กับการโชว์เต้นฮูลาฮูปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ